อย่าทิ้งโอกาสดีๆ เพียงเพราะไม่มีเวลา ค่ะ โอกาสดีๆมีมาเสมอ โอกาสดีๆมีมาทุกวัน โอกาสดีๆมาถึงเรา ถ้าเราไม่รับ โอกาสนั้นก็จะหายไป เหมือนกับคำพูดที่เขาบอกว่า โอกาสมีมาเหมือนไอศครีม ไม่กินมันก็ละลายใช่ไหมคะ ฉะนั้นอย่าทิ้งโอกาส เพราะไม่มีเวลา ทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ แต่ละคนมีเวลา 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ 24 ชั่วโมงเป็นเวลาของทุกๆคน เวลาเลย ทำงานไปวันๆพอค่ำแล้วก็มานอน แต่เศรษฐีเขาจำกัดเรื่องเวลามากๆ เขาบอกว่าเวลานั้นสำคัญที่สุด เพราะว่ามันผ่านแล้วมันก็คือผ่านไปเลย มันกลับมาไม่ได้นะคะ ค่ะ มา เรามีโอกาสได้เรียนรู้ได้ศึกษา แล้วก็ลงมือทำ สิ่งสำคัญเราเรียนรู้แล้วไม่ลงมือทำ ก็เท่ากับศูนย์ ก็คือเหมือนกับเราไม่ได้เรียนรู้แค่รู้เฉยๆ แต่เราไม่สามารถถ่ายทอดให้คนอื่นได้ รู้เฉยๆ รู้เข้าใจ แต่ก็ไม่อธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ ก็คือเรารู้อยู่แต่ตัวเรา พอนานไปมันก็ลืม แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้เราเข้าใจ แล้วบอกต่อส่งต่อความรู้นี้ให้ผู้อื่น นอกจากเราจดจำได้ดีแล้ว มันก็ยังทำให้ผู้อื่นได้รับผลประโยชน์จากที่เราเรียนรู้ เราได้อธิบายให้เขาฟัง เขาจะได้เข้าใจ มันเป็นวิทยาทาน เป็นบุญอย่างหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้โอกาสดีๆมาถึง ฉะนั้นเราต้องไขว่คว้าไว้ และทำมันให้ดี ลงมือทำ ในทุกๆสิ่งที่เราสนใจที่เรา รัก ที่จะทำ รักที่จะเรียนรู้ หรือว่าอีกหน่อย เราแก่แล้วเราคงไม่ทัน ทำไม่ได้ ครูถาก็เหมือนกัน ครูถาก็อายุเยอะแล้ว ใกล้เกษียณแล้ว แต่ครูถาก็ยังมาศึกษาเรียนรู้ เพื่อจะนำความรู้นี้มาส่งต่อผู้คน ค่ะ เรายังมีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้แก่สังคม อีกเยอะ ฉะนั้น โอกาสดีมาถึง เราจึงควรที่จะรับโอกาสนั้น และ เรียนรู้พัฒนาตัวเอง ทำให้ดีและส่งต่อให้ได้ค่ะ คุณครูถาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังคิดที่จะก้าวเข้ามาในโลกออนไลน์ หรือว่ากำลังจะทำงานใหม่ๆ ไม่ใช่ว่าเฉพาะออนไลน์ ออฟไลน์ก็ได้ เราจะทำอะไรที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ เราจะมาพัฒนาตัวเองด้วยกัน พัฒนาตัวเองเพื่อส่งต่อให้ ลูกหลานนะคะ ค่ะ สำหรับครูถาจากเพจครูถา ออนไลน์ Makeover สอนภาษาไทยและ แรงบันดาลใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ